สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพามาดูต้นมะละกอที่ติดดอกและออกผล ต้นเตี้ยที่สุดในโลกเห็นไหมครับเนี่ยผมนั่งยองๆ แล้วก็ต้นมะละกอของเราก็สูงประมาณนี้เอง ต้นมะละกอต้นนี้นะครับ ผมทำคลิปในการตอน แล้วก็ในการลงถุงชำไปแล้วนะครับ ดูครับเนี่ยตอนนี้ผ่านไปเดือนกว่าๆแล้วครับ เราก็จะนำลงดินเลยครับ หลังจากที่เราได้ทำการลงถุงชำเรียบร้อยแล้วแบบนี้ครับ ได้อายุแล้วครับ แล้วก็รากเริ่มเดินดีแล้วครับ เราก็จะนำลงดินเลยครับ เพื่อปลูกลงดิน ต้นมะละกอต้นที่ผมตอนนี้นะครับ เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์เห็นไหมครับเนี่ยลูกยังติดอยู่เลยครับนี่สองลูกนี่ครับ ไม่ตายแน่นอนแล้วก็รอดแน่นอนแล้วตอนนี้นะครับ ใบก็เริ่มแตกออกมาแล้วครับ แบบนี้รอดแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูพิธีการนำต้นมะละกอที่เราทำการตอนนะครับ ลงดินเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปครับ ตามมาดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยร่องรอยของน้ำท่วมสวนของผมครับดูครับนี่เห็นไหมครับ ต้นไม้ตายเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะนาวหรือต้นไม้ทั่วๆไปครับ ต้นมะละกอก็ตายครับเห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้ผมกำลังเริ่มจะฟื้นฟูสวนใหม่ครับ เพื่อให้ใช้ในการถ่ายทำ YouTube และใช้เป็นที่ทำมาหากินในการปลูก พืชพันธุ์ทางการเกษตรทั่วๆไปครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกต้นมะละกอตรงนี้เลยครับ นี่ครับต้นไม้ก็ตายครับนี่ต้นขนุนตายครับ หลังจากน้ำท่วมต้นมะนาว เดี๋ยวเรามาทำการปลูกต้นมะละกอตรงนี้ครับ ต้นมะละกอที่ต้นที่เตี้ยที่สุดในโลกเลยครับ ผมจะใช้ดินตรงนี้นะครับ หรือพื้นที่ตรงนี้ครับ แล้วผมก็ทำการขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในการนำต้นมะละกอลงปลูกครับสำหรับต้นมะละกอต้นเตี้ยที่สุดในโลกแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะผ่าถุงก่อนครับ นี่ครับมาดูรากต้นมะละกอครับเห็นไหมครับเนี่ย ดูครับเนี่ยรากต้นมะละกอทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ จะเอาลงยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นถุงใหญ่ นี่ครับกดลงไปแบบนี้เลยครับ พอแน่นครับ นี่ครับต้นเตี้ยที่สุดในโลกเห็นไหมครับเนี่ย ติดลูกแล้วครับในการตอนต้นมะละกอแบบง่ายๆครับ แล้วเราก็เอาดินลงมากบเลยครับ พยายามตั้งต้นของต้นมะละกอให้ตรงหน่อยนะครับ การขยายพันธุ์ต้นมะละกอนะครับมีหลายวิธีนะครับในการตอนหรือว่าแม้กระทั่งการเพาะเมล็ดนะครับ การเสียบยอดก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำการรดน้ำเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วในการปลูกต้นมะละกอต้นเตี้ยที่สุดในโลกลองถ่ายด้านล่างมาดูครับ ดูครับ ความเตี้ยของต้นมะละกอไม่ถึงเอวผมเห็นไหมครับแต่ติดลูกแล้วครับต้นเตี้ยที่สุดในโลกโดยวิธีการตอนแบบนี้ครับ1 เดือน กว่าๆนะครับเราก็จะนำลงดินได้ครับดูครับเนี่ยติดลูกแล้วครับต้นเตี้ยมากเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยขนาดผมนั่งยองๆนะครับยังไม่ถึงไหล่ผมเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในการนำกิ่งตอนมะละกอลงดินแบบนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องนิไทย p.channel ได้นะครับในการนำต้นมะละกอที่เราทำการตอนผ่านไป1 เดือนหลังจากลงถุงชำเรียบร้อยแล้วนำลงดินแบบนี้ครับต้นมะละกอของเราก็จะติดดอกและออกผลไวมากขึ้น และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากนิไทย p.channel ครับผม หลังจากที่เราได้ทำการตอนแล้วก็นำต้นมะละกอลงถุงชำต่อจากนั้นเราจะนำลงดินแบบนี้ครับต้นมะละกอของเราก็จะติดดอกและออกผลไวต้นเตี้ยด้วยครับดูครับเนี่ย ผมนั่งนะครับต้นมะละกอก็ยังไม่ถึงไหล่ของผมเลยครับต้นเตี้ยแน่นอนต้นเตี้ยที่สุดในโลกและติดดอกออกผลแล้วครับ